สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็เป็นคลาส ebay Amazon วันพฤหัสศุกร์ใช่ไหมครับ เรียนกันธรรมดาสบายๆปะ
สบายมาก
สบาย
สบายสบาย <laughs> เต็มหัวไหม
เยอะเยอะเยอะเลย
แน่นเลย
แน่นเลย วันนี้นะฮะ วันนี้มีหลายแบบ วันนี้แม่ค้าออนไลน์มาเรียนก็มี วันนี้มาจากเชียงใหม่
ครับ
ก็มี แต่แต่หน้าตานี้ไม่ใช่เชียงใหม่ เพราะว่าเป็นคน
เป็นภูเก็ต
เป็นคนใต้ครับ ไปอยู่เชียงใหม่นะครับ โอเค อีกฝั่งนึงนี่ก็เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
เป็นแม่บ้านแล้วค่ะ
แม่บ้านด้วยนะครับ ถามนิดนึงครับ ก่อนมาเรียนครับ เพราะอะไรถึงมาเรียนที่นี่ครับ ขอถามนิดนึง
อืม
แต่ละคน
อยากได้ความรู้
ดังๆนิดนึงครับ
อยากได้ความรู้ตรงจุด
ตรงจุด
ใช่
ทำไมถึงเลือกที่นี่อ่ะทำไมถึงเลือกที่นี่
คือเห็นในใน Google แล้วก็เข้าไปดูคลิปของอาจารย์
อือฮึ ครับ
ก็คิดว่าน่าสนใจดี
ก็คือดูคนอื่นได้ปะ
ไม่ได้ดูดูคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เลือกเพราะคิดว่าอาจารย์บอกว่า
ไม่ได้ดูเลยเหรอ ไม่ได้เลือก โอเคก็คือดูที่ผมพูดอย่างเดียวเลย
ใช่
โอเค อ่ะ มาจากเชียงใหม่ครับ
ก็ดูจากคลิปวิดีโอของรุ่นก่อนๆใช่ครับ
รุ่นกันก่อนด้วยใช่ปะ มันก็เลยเป็นเหตุผลไง
ไม่ไม่นึกว่าผมจะมานั่งบอกด้วยครับ
เออ นะครับ อ่ะ ส่วนทางนู้นนะครับ ทำไมถึงมา
มาก็เอ่อ search ใน Google ค่ะ
ครับ อันนี้ของเราเป็นเองหรือเพื่อนลากมา
ก็ ค่ะเพื่อนค่ะเพื่อน search ใน Google แล้วก็
เพื่อนลากมาด้วย น่าจะมา
แล้วก็เออลากมาเรียนด้วยเพราะว่าว่างอะค่ะ
ว่างลากมาเรียนด้วยนะครับ
ว่าง
ความคาดหวังฮะ ตอนแรกคิดไหมว่าพอเราเรียนไปแล้วตัว ebay เนี่ย ตอนแรกที่อย่างที่ดูในคลิปอะครับ ที่บอกว่า เฮ้ย ก่อนมาเรียนไม่รู้จะขายอะไร แล้วพอเรียนจบไปแล้วก็ไม่รู้จะขายอะไรเนี่ย ตอนแรกเชื่อไหมที่เห็นในคลิป เอาคนกลางดีกว่า เพราะคุณคุณดูคลิปมา
อืมตอนแรกตอนแรกตัวเองก็ยังยังยังคิดไม่ออก
ไม่ไม่ที่ที่เห็นในคลิปไปเชื่อไหม
อ๋อตอนแรกไม่เชื่อสิ
จริงไหม
อ่าจริง
จริงไหม
อ่า
ที่ที่ที่โม้ไงลูกศิษย์ โอ้ยก่อนมาเรียน ไม่รู้จะขายอะไรเพราะมันโล่งไปหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พอเรียนไปแล้ววิเคราะห์สินค้าไปแล้วเป็นไงครับ
ก็ก็เริ่มมีแนวทางที่ในหัวฮะว่าอยากจะขายอะไร
เยอะเลยไหม ได้ยิ่งอยู่เชียงใหม่เนี่ยเยอะไหม
ก็โอ้เยอะครับ
แล้วแล้วคนนี้ขอนิดนึง คนนี้ขอนิดนึง คือ คือก่อนมาเรียนตอนแรกสนใจ Amazon ใช่ปะ
อ่าครับ
ใช่ปะแต่ผมโน้มนะเขาบอกว่าอะไรครับ
ครับ ให้เรียน ebay ด้วย
อาจารย์โอ๊ตบอกเรียน ebay หน่อยเฮ้อะมันตอบโจทย์อะไรได้ มันตอบโจทย์อะไรได้ ขอพูดนิดนึงอ่ะตามความเข้าใจเลย
ก็ อ่าวิเคราะห์เกี่ยวกับการตลาดของสินค้าแต่ละสินค้าแล้วก็เรามา adapt ใช้ใน Amazon ได้
ทั้ง ebay ทั้ง Amazon
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยจริงๆแล้ว ผมผมหลอกล่อให้คุณเรียนคอร์สเยอะๆหาเงิน หรือว่าผมพยายามให้คุณว่าให้คุณเข้าใจว่ามันควรจะเรียน ebay ด้วยพูดตรงนี้นิดนึง ตามความรู้สึกตัวเอง
ก็ ตามตามอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆอะฮะก็คือการวิเคราะห์หรือว่าการวิเคราะห์ตัวสินค้าอะไรเนี่ยมัน adapt ได้ทั้งสองอย่าง
ebay มันตอบโจทย์หมดปะ
ตอบโจทย์หมดว่า
เพราะฉะนั้นมือใหม่จริงๆแล้วมือใหม่จริงๆแล้วคำตอบของมือใหม่ทุกคนก็คือไม่รู้จะขายอะไรในอินเทอร์เน็ต จริงไหมฮะ
อือฮึครับใช่
แต่ตัวหลักสูตร ebay ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไหมครับ จริงป่ะ แล้วก็เป็นสินค้าไทยๆป่ะ
ใช่
ที่ที่สำคัญคือกำไรงามไหมฮะ
นำมาก
ใช่
ใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ ebay ตอบโจทย์ถูกป่ะ แต่ Amazon มันตอบโจทย์ในเรื่องไม่ต้อง limit อะไรพวกนี้ถูกป่ะ จริงไหมนะครับ ประเด็นของเราคือเอ่อที่ไหนที่มีฝรั่งมาเดินนะฮะเราก็ไปขายของที่นั่น ขายฝรั่งได้กำไรดีถูกป่ะ อ่า เพราะฉะนั้นพอมาเรียนแล้วปุ๊บ รู้สึกไงครับ ไอ้ที่บอกว่าก่อนมาเรียนไม่รู้จะขายอะไรแล้วหลังจากไปเรียนไปแล้วเนี่ย ของขายเต็มไปหมดมันจริงไม่จริง
จริงค่ะ
<laughs> จริงไม่จริง
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ เหมือนที่ดูในคลิปไหม
ก็ใช่
ใช่
ใช่ไหมใช่ป่ะเอ่อพอเห็นสินค้าแล้วถามว่าถ้าลงของไม่ดีคนไม่เห็นก็สำคัญไหมครับ
ครับ
สี่ พี เลยป่ะ ตอนแรก Product ต่อไปคืออะไรครับ Place ใช่ไหมทำเลที่ตั้งสำคัญไหมใน ebay ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรื่อง price ราคา แล้วก็ตรงนี้อยู่ในหลักสูตร แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว P ตัวสุดท้าย โปรโมชั่น วิธีการจัดโปรโมชั่นที่ถามว่าทำลายผู้ขายคนเก่าไหมครับ
ไม่
ใช่
คนเก่ายังอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้
อยู่
แล้วเราอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้
ได้
แล้วเราจะเลือกขายของสินค้าที่ฮิตไหมที่นี่เราขายของฮิตไหม ขายของที่มันขายดีมากเราขายไหม เน้นไหม ไม่ค่อยเน้นนะแต่เราเน้นอะไรของที่มันขายได้เรื่อยๆป่ะ
ไม่เล่น
ใช่
ดีกว่าไหมใช่ป่ะนะครับอ่ะทำรูปเร็ว
อือฮึ
ถามว่าชอบไม่ชอบ
ชอบ
ต้องถามคนขายออนไลน์ดีกว่าว่าทำรูปเร็วชอบไม่ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบมากหรือชอบธรรมดา
คือปกติก็ทำได้อยู่แล้วปกติทำได้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมีวิธีการที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้มันเร็วได้ขึ้น
ดังๆนี่เนี่ยอธิบายอ่ะ ครับ กี่เท่า
กี่เท่า
<laughs> กี่เท่าครับ
หลายร้อยเท่าได้
<laughs> ร้อยเท่าเอางี้ปกติวันหนึ่งอ่ะเสียเวลาการทำรูปชั่วโมงกี่ชั่วโมงต่อวัน
สองสามชั่วโมงอะค่ะ
สองชั่วโมงได้กี่ชิ้น
ได้ประมาณยี่สิบชิ้น
สองสามชั่วโมงได้ยี่สิบชิ้น คิดว่ากลับไปเนี่ยยี่สิบชิ้นใช้เวลากี่นาทีครับ
เอาอย่างช้านะคะยี่สิบนาที
สองสามชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีเสร็จ เพราะฉะนั้นการทำรูปเร็วมีประโยชน์ไหมครับในเรื่องการขายของออนไลน์
มาก
มากปะ
มาก
แคตตาล็อกแคตตาล็อกวันนี้เราโยกมาเรียนอันหลังสุดท้ายแคตตาล็อกเจ๋งปะเจ๋งปะแคตตาล็อกใน eBay เจ๋งปะแคตตาล็อกใน Amazon เจ๋งไหมแคตตาล็อกคือเป็นโอกาสในการที่เราเห็นสินค้าอื่นไอให้ลูกค้าเห็นสินค้าอื่นของเราไหมฮะ
ใช่
แล้วมันมันมีโอกาสที่เราขายของได้กี่ชิ้น หลายชิ้นขึ้นปะ
หลายชิ้นขึ้น
ถูกปะมันก็เป็นโอกาสสร้างสร้างกำไรให้เราได้ถูกไหมครับอืมการเอาใจดูแลผู้ซื้อครับ ไม่ต้องอธิบายมุกนะ <laughs> บางคลิปหลุดมุกสามมุกสามมุกสามมุก เด็ดไหมครับ
เด็ดค่ะ
ถามว่าถ้าคุณเป็นคนซื้อคุณเจอคนขายเล่นมุกสามมุกเนี้ยแล้วขอคะแนนคุณให้ไหม
ใช่
พอได้คะแนนถามว่า ebay เราหลุด limit เร็วไหม
ใช่
ดังนิดหนึ่งนะดังนิดนึงนะอย่าเบานะขยักหน้าพอไหวอ่าหลุด limit พอหลุดแล้ววันหลังถ้าเกิด feedback เราได้ง่ายขึ้นเราขายของง่ายปะ
ง่ายขึ้น
ส่วนของใน Amazon ก็สำคัญนะ ถ้าเกิดสินค้าคุณติด top rate ได้กินยาวไหมครับ
ยาก
เพราะฉะนั้นการที่ทำให้คะแนนกลับมาในส่วนของทั้ง ebay ทั้ง Amazon เป็นผลดีไหม แล้วถามว่าทำยากไหมไอ้สามมุกเนี้ย
ไม่ยากค่ะขยันค่ะขยันอย่างเดียว
ไม่ยาก
<laughs> มันมันเอางี้มันมันเหมือนมันอยู่ใต้รักแร้เราเลยป่ะ <laughs> Sweet Mind ใช่ไหมเออเอาประมาณนั้น
เออ service mind ใช่
Sweet Mind โอเคอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรอ๋อถามว่าสินค้าไทยซื้อมาสิบบาทขายได้ร้อยมีไหมครับ
มีค่ะ
โอ้อาจารย์โอ๊ตซื้อมาห้าบาทขายได้มากกว่านั้นยังมีเลยอ้าวสินค้าไทยซื้อมาร้อยขายได้พันมีไหมครับ
มีค่ะ
แล้วทำไมเราต้องไปขายของก๊อปปี้ใช่ไหม
เออใช่
ใช่ป่ะที่นี่สอนวิธีการสร้าง value สินค้าป่ะครับ สี่แก๊ปของเราจำได้ป่ะ นะครับก็ยากไหม ยากไหม สี่แก๊ป แก๊ปอะไรบ้างจำได้ไหม สี่แก๊ปไม่ต้องพูดนะ <laughs> โอ้ยทำเหมือนกันโอ้ยมันไม่ยากหรอกเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีก็ได้อะสรุปก็คือสินค้าไทยที่แบบซื้อมาลงทุนแบบหลักร้อยขายได้หลักพันมีเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
อยากให้ขายของพวกนั้นนะถูกไหมครับแล้วก็เรื่องการหลุด limit เราก็แนะนำไปแล้วนะฮะ สรุปสุดท้ายครับ วันนี้นะฮะ ebay Amazon เนี่ยมันมัน สี่พันสองร้อย วันนี้นะแต่อนาคตอาจจะมีปรับเพิ่มนิดนึงแต่เอาวันนี้ก่อน สี่พันสองร้อย กลับมาหลายคนเหลือ สามพันห้าร้อย ต่อคนนะครับไม่รวมชีสนะฮะชีสห้าสิบบาทร้อยบาท ขอถามไล่ทีละคนเลยหลักสูตรที่คิดว่ารู้แล้วว่าเรียนสองวันได้เงินเท่านี้แต่ว่าอยากรู้ว่า ยินดีจ่ายสูงสุดที่เท่าไหร่
อันนี้นะคะ
ใช่
คือ
ราคาที่คิดว่าจ่ายได้ที่แบบเออรู้ว่าเรียนสองวันได้เท่านี้ ขอหลักสูตรสูงสุดราคาสูงสุด
แปดพัน
แปดพัน ตรงกลางครับ
เช่นกัน
แปดพัน ทางขวาครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับน้อยกว่ามากกว่าก็ได้ครับ
อ่ะหกพัน
หกพัน แต่ก็ตอนนี้ก็ สี่พันสองร้อย นะฮะแต่ก็จะมีปรับเพิ่มนิดนึงนะฮะหลังจากนี้ไปนะครับผมโอเคครับขอบคุณไหมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ